สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางย้อนเวลากับเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ หากพูดถึงมหาอำนาจอุษาคเนย์เรามักนึกถึงศรีวิชัย หรืออาณาจักรขอม แต่มีนครแห่งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์แทบจะกลืนหายไป นครที่เป็นจุดกำเนิดของนักรบที่บ้าบิ่นที่สุดแห่งคาบสมุทรมาลายู เขาคือใคร และอะไรคือแรงขับให้เขานำกองเรือข้ามมหาสมุทรไปท้าทายถึงบัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์ของศรีลังกา นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงา ตำนานของอาณาจักรตามพระลิง นี่คือเรื่องราวของอาณาจักรตามพระลิง อาณาจักรเล็กๆ ที่ก่อตั้งขึ้นจากชายฝั่งทะเล จนเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่สั่นสะเทือนทั้งเอเชีย ชื่อของมันปรากฏในหลายบันทึก ทั้งตัมบาลิงกัมและลิกอ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ อาณาจักรตามพระลิงไม่ใช่แค่เมืองท่า แต่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่กำหนดชะตาประวัติศาสตร์ อาณาจักรตามพระลิงพัฒนาจากเมืองท่าการค้าสู่ดินแดนภายใน แม้ยังอยู่ใต้เงาของศรีวิชัย แต่ด้วยการสะสมกำลังเรือรบทำให้พวกเขามีอิสระทางทหารสูงยิ่ง พร้อมจะก้าวสู่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เมื่อศรีวิชัยอ่อนแรงเพราะโจละ พระเจ้าจันทรภานุก็ฉวยโอกาส ประกาศอิสรภาพ ตั้งตนเป็นจักรพรรดิทางทะเล และนำกองเรือบุกข้ามมหาสมุทรสู่ศรีลังกา เป้าหมายของพระองค์ไม่ใช่แค่ดินแดน แต่คือพระเขี้ยวแก้วและบาทพระพุทธเจ้าธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่จะสถาปนาพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมสูงสุดเหนือโลกพุทธ แม้การรุกรานครั้งแรกจะสำเร็จ แต่ครั้งที่สองกลับพ่ายแพ้ ถึงกระนั้นชื่อของอาณาจักรตามพระลิงก็ถูกจารึกไว้ว่า คือจักรวรรดิทะเลจากคาบสมุทรมาลายู ที่กล้าท้าทายอำนาจของศรีลังกาและอินเดียอย่างเปิดเผย จากร่องรอยศิวลึงในยุคแรก สู่การเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ อาณาจักรตามพระลิง รับเอาเถรวาทลังกาวงศ์สร้างวัดพระมหาธาตุขึ้นเป็นศูนย์กลาง อาณาจักรนักรบแปลเปลี่ยนเป็นนครแห่งธรรมะ และนี่คือเหตุผลที่ชื่อ นครศรีธรรมราชยังคงเป็นศูนย์กลางศรัทธาของแผ่นดินไทยจนถึงปัจจุบัน อาณาจักรตามพระลิงคือบทพิสูจน์แห่งอำนาจที่เหนือกว่ากองทัพและดินแดน มันคือการแสวงหาความชอบธรรมทางจิตวิญญาณ ที่ผลักดันกษัตริย์องค์หนึ่ง ให้ยกกองเรือข้ามมหาสมุทรท้าทายอำนาจแห่งลังกา แม้จักรวรรดิทะเลของพระเจ้าจันทรภานุจะสิ้นสุดลง แต่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์พยายามครอบครอง ได้กลับมาสร้างรากฐานแห่งศรัทธาอันมั่นคงบนคาบสมุทรมาลายู อำนาจทางทหารอาจเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่ความยิ่งใหญ่ของตามพรลิงค์ยังคงดำรงอยู่ผ่านนครแห่งธรรมะแห่งนี้ นครศรีธรรมราชที่ไม่มีวันถูกกลืนหายไปจากประวัติศาสตร์ และนี่คือเรื่องราวของจักรวรรดิทะเลผู้ท้าทายบัลลังก์แห่งลังกา ที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเรา ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายที่คุณอาจจะยังไม่รู้ สวัสดี